ครับปกติเมืองฮอยอันเนี่ยเขาจะมีดับไฟตอนคืนพระจันทร์เพ็ญนะครับ แต่คราวนี้เป็นปัญหาไฟดับนะครับ ฟังเสียงดู ครับนี่ก็เครื่องปั่นไฟครับที่โรงแรมที่ผมพักเนี่ยเข้ามาปั่นไฟให้พอมีแสงสว่าง เพราะว่าเขากำลังซ่อม ห้องบางส่วนอยู่นะครับ ไฟดับมาตั้งแต่กลางคืนครับ แล้วก็ไม่มี เขาเรียกว่าอะไรไม่มีไฟฟ้าใช้เลยทั้งเมืองนะครับทั้งเมือง มา Vietnam คราวนี้เนี่ยเห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างหนึ่งก็คือว่า Vietnam เนี่ย เขา มีไฟดับบ่อยครั้งมากขึ้น แล้วก็เป็นในหลายจังหวัดนะครับ ตรงนี้ครับห้างขายมือถือก็ต้องปั่นไฟ ครับเดินมาอีกหน่อยก็เจอครับเนี่ยร้านนี้ก็มีเครื่องปั่นไฟ ปัญหาไฟแบบนี้กระทบการท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ ที่เห็นผมเคยเห็นอีกที่หนึ่งก็คือที่ยางกอนหรือว่าที่เมืองย่างกุ้งนะครับ ประเทศพม่าเนี่ย เขาก็มีปัญหาแบบนี้ครับ เยอะกว่าด้วยแล้วก็ต้องตั้งเครื่องปั่นไฟไว้ หน้าบ้านหน้าออฟฟิศนะครับ ครับและนี่ก็เครื่องปั่นไฟอีกครับ เหตุผลหนึ่งที่ Vietnam วางแผนจะสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นะครับ ผมคิดว่าสาเหตุหนึ่งก็มาจากพวกนี้ครับ เพราะว่ามาปีนี้เนี่ย56เนี่ย ปัญหาไฟเป็นปัญหาใหญ่จริงๆครับ